ในค่ำคืนอันเงียบสงบช่างเชื่อมหนุ่มชาวไทย ชื่ออนุชากำลังขับรถตู้คู่ใจกลับบ้านหลังจากทำงานหนักในเมืองใหญ่ แต่เมื่อเขาแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันร้างแห่งหนึ่งหญิงสาว ตั้งครรภ์ที่ดูสิ้นหวังได้ขอความช่วยเหลือจากเขาคำพูดต่อมาของเธอทำให้เขาต้องตะลึงชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไปตลอดกาล และนำพาเขาเข้าสู่เส้นทางที่เต็มไปด้วยอันตราย และความลับที่ซ่อนอยู่ในอดีต Strich สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ขุมทรัพย์แห่งชีวิตช่อง YouTube ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวอันน่าทึ่ง และเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจวันนี้ เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวของอนุชาชายหนุ่มที่ออกเดินทางเพื่อค้นหาความหวังใหม่ แต่กลับพบกับความจริงที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลพร้อมแล้วหรือยัง มาเริ่มต้นกันเลย Strich เรื่องราว เส้นทางแห่งโชคชะตา บทที่หนึ่ง การเดินทางของอนุชา ยางรถตู้เก่าของอนุชาส่งเสียงครวญครางขณะหมุนไปบนถนนลาดยางร้อนระอุในยามเย็นของฤดูร้อนเขาเพิ่งเสร็จสิ้นงานเชื่อมเหล็กในโครงการก่อสร้างโรงแรมหรูใจกลางกรุงเทพเป็นเวลาสิบสัปดาห์ที่เขาต้องจากบ้านเกิดในจังหวัดอยุธยาทำงานหนักท่ามกลางแดด และฝุ่นวันนี้เขากำลังเดินทางกลับบ้านใจจดจ่อที่จะได้พบกับจันเจ้าแฟนสาวที่รอเขาอยู่ ในกระเป๋าของอนุชามีสร้อยคอทองคำฝังพลอยสีเขียวมรกตที่เขาซื้อเป็นของขวัญให้จันเจ้าเขานึกภาพรอยยิ้มของเธอเมื่อได้เห็นของขวัญชิ้นนี้ และหัวใจของเขาก็เต้นแรงด้วยความตื่นเต้นแต่เมื่อรถตู้ของเขาค่อยๆเลี้ยวเข้าสู่ถนนสายเล็กที่นำไปสู่อพาร์ตเมนต์ในอยุธยาความรู้สึกผิดปกติก็เริ่มก่อตัว ถนนเงียบสงัดเกินไปเสียงเด็กๆเล่นกันตามปกติในยามเย็นหายไปเสียงเพื่อนบ้านที่มักนั่งคุยกันหน้าบ้านก็ไม่มีอนุชาขมวดคิ้วมองไปยังหน้าต่างชั้นสามของอพาร์ตเมนต์ที่เขาอาศัยอยู่กับจันเจ้าหน้าต่างมืดสนิทไม่มีแสงไฟต้อนรับ เขาก้าวลงจากรถใจเต้นแรงราวกลองศึกกุญแจในมือสั่นเล็กน้อยเมื่อไขประตูเข้าไปภายในอพาร์ตเมนต์เต็มไปด้วยฝุ่นจางๆราวกับไม่มีใครอาศัยอยู่มาหลายสัปดาห์กลิ่นอับชื้นลอยฟุ้งอนุชารู้สึกหนาวเย็นในกระดูกเขาควานหาโทรศัพท์เพื่อโทรหาจันเจ้าแต่แบตเตอรี่หมดสนิทเขาหันไปคว้าโทรศัพท์บ้านและนั่นคือตอนที่เขาเห็นมันจดหมายฉบับหนึ่งพับอย่างเรียบร้อยวางอยู่บนโต๊ะมือของอนุชาสั่นเทาเมื่อหยิบจดหมายขึ้นมาอักษรของจันเจ้าเขียนด้วยลายมือที่คุ้นเคยแต่คำพูดนั้นราวกับมีดที่แทงลึกเข้าไปในหัวใจ อนุชาฉันขอโทษฉันเจอคนใหม่แล้ว เขาคือสมชายเพื่อนร่วมงานของเราฉันหวังว่าคุณจะเข้าใจฉันเลือกเขา โลกของอนุชาราวกับพังทลายลงในพริบตาเขารู้สึกคลื่นไส้ราวจะอาเจียนสมชายเพื่อนร่วมงานที่เขาเคยไว้วางใจผู้ชายที่มักยิ้มให้เขาด้วยท่าทางเป็นมิตรอนุชาไม่อยากเชื่อเขาต้องเห็นด้วยตาตัวเอง เขาคว้ากุญแจรถวิ่งออกไปที่รถตู้และขับตรงไปยังสำนักงานของจันเจ้าในตัวเมืองอยุธยาแม้จะดึกแล้วแต่แสงไฟจากสำนักงานยังสว่างอยู่ผ่านหน้าต่างกระจกฝ้าอนุชาเห็นเงาของจันเจ้าเธอกำลังหัวเราะอย่างมีความสุขกับสมชายแขนของเขาควงรอบเอวเธออย่างเป็นเจ้าของภาพนั้นยิ่งกว่าการตอกย้ำ It was a betrayal carved into his soul บทที่สองความมืดและแสงสว่าง หลายวันต่อมาอนุชาขังตัวเองอยู่ในอพาร์ตเมนต์เขายกเลิกงานทุกชิ้นที่รับไว้และปล่อยให้ตัวเองจมอยู่ในขวดเหล้าขาวและความเศร้าสร้อยคอที่เขาซื้อให้จันเจ้ายังคงวางอยู่บนโต๊ะทุกครั้งที่มองมันเขาจะเห็นภาพอนาคตที่เขาเคยวาดฝันไว้กับเธอบ้านเล็กๆริมคลองเด็กๆวิ่งเล่นในสวนทั้งหมดนั้นพังทลายลง คืนหนึ่งมีเสียงเคาะประตูเบาๆอนุชาลุกขึ้นอย่างเชื่องช้าเปิดประตูพบป้าสมศรีเพื่อนบ้านวัยชราที่อาศัยอยู่ฝั่งตรงข้ามเธอถือจานเกี๊ยวซ่าทอดร้อนๆกลิ่นหอมฟุ้งกระจายในอากาศแต่เมื่อเธอมองเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ที่รก และเต็มไปด้วยขวดเหล้าดวงตาของเธอก็เต็มไปด้วยความเป็นห่วง อนุชาทำไมถึงปล่อยตัวเองให้เป็นแบบนี้ล่ะลูก ป้าสมศรีถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเธอวางจานเกี๊ยวลงบนโต๊ะ และนั่งลงข้างเขาฟังเขาระบายความเจ็บปวดเกี่ยวกับการทรยศของจันเจ้า ความรักที่แตกสลายเหมือนพายุลูกใหญ่ป้าสมศรีกล่าวแต่จำไว้นะลูกแม้พายุจะรุนแรงแค่ไหนมันก็ต้องผ่านไปชีวิตเหมือนแม่น้ำไม่เคยหยุดนิ่ง คำพูดของป้าสมศรีเหมือนสายลมที่พัดผ่านความมืดในใจของอนุชาเธอเล่าเรื่องราวของตัวเองการสูญเสียสามีในวัยหนุ่มการเลี้ยงลูกสาวเพียงลำพัง และการค้นพบความสุขในสิ่งเล็กๆเช่นการทำอาหารให้เพื่อนบ้านเรื่องราวของเธอจุดประกายความหวังเล็กๆในใจของอนุชา เช้าวันต่อมาอนุชาตัดสินใจเปลี่ยนแปลงเขาเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าหยิบกล้องถ่ายรูปเก่าที่เต็มไปด้วยฝุ่น และขับรถตู้คู่ใจออกจากอยุธยาเขาไม่รู้ว่าจะไปไหนแต่อยากให้ลมพัดพาเขาไปยังที่ใหม่ๆด้วยใจที่หนักอึ้งแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเขาโบกมือลาป้าสมศรีและเริ่มต้นการเดินทาง บทที่สามดอกไม้ไฟแห่งความทรงจำ เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าอนุชาขับรถมาถึงถนนสายเปลี่ยวในจังหวัดนครราชสีมาไฟจากบ้านไร่ในระยะไกลเป็นเพียงแสงเดียวที่มองเห็นเขาตัดสินใจจอดรถพักที่ทางแยกเล็กๆข้างทางลงจากรถเพื่อยืดเส้นยืดสายและสูดอากาศเย็นยามค่ำ ทันใดนั้นแสงสว่างวาบขึ้นบนท้องฟ้าดอกไม้ไฟหลากสีระเบิดออกด้านหลังแนวต้นไม้ราวกับงานเทศกาลที่ไม่คาดคิดอนุชาตกใจเล็กน้อยแต่ความงดงามของมันทำให้เขายิ้มได้เป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน แสงสีของดอกไม้ไฟพาเขาย้อนกลับไปในความทรงจำคืนวันสงกรานต์เมื่อสองปีก่อนเขาและจันเจ้านั่งดูดอกไม้ไฟด้วยกันที่วัดใกล้บ้านเธอพิงไหล่เขาบอกเขาว่าอยากมีครอบครัวด้วยกันสักวันความทรงจำนั้นทั้งหวานและขมขื่นอนุชาหัวเราะเยาะตัวเองความแตกต่างระหว่างอดีตกับปัจจุบันช่างโหดร้ายแต่ในขณะเดียวกันดอกไม้ไฟนั้นก็เหมือนสัญญาณบางทีชีวิตของเขาอาจยังมีความหวังรออยู่บทที่สี่การพบเจอบนถนน เมื่อแสงแรกของรุ่งอรุณสาดส่อง อนุชาขับรถมาถึงปั๊มน้ำมันเล็กๆในจังหวัดบุรีรัมย์ ถังน้ำมันของเขากำลังจะหมดพนักงานปั๊มดูยุ่งกับลูกค้าในตอนเช้า เติมเต็มถังครับ อนุชายื่นบัตรเครดิตให้ ขณะรอเขาสังเกตเห็นหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่มุมหนึ่งของร้านสะดวกซื้อเธอกุมท้องด้วยสีหน้าทรมานเหงื่อผุดพราวบนใบหน้าเธอสบตากับอนุชา และพูดด้วยปากไร้เสียงว่าช่วยด้วย เกิดอะไรขึ้น อนุชารีบเข้าไปถาม ฉันกำลังจะคลอดเธอพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ฉันขับรถต่อไม่ไหวแล้ว รถพยาบาลก็มาไม่ทันลูกกำลังจะออกมาแล้ว ช่วยพาฉันไปโรงพยาบาลได้ไหม หัวใจของอนุชาเต้นแรงเขาไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อนแต่สายตาอ้อนวอนของเธอทำให้เขาไม่มีเวลาคิด ได้ครับไปเลยเขาตอบรีบจ่ายค่าน้ำมัน และพยุงเธอขึ้นรถ ระหว่างทางไปโรงพยาบาลเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของเธอ ดังก้องในรถอนุชาพยายามพูดปลอบเธอใจเย็นๆนะครับอีกไม่นานเราจะถึงแล้ว เขากล่าวขณะเหยียบคันเร่งให้เร็วขึ้น เมื่อเหลือบมองเธอเขาสังเกตว่าเธอจ้องเขาด้วยสายตาประหลาดอนุสรณ์เป็นนายจริงๆใช่ไหม เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวังและความสับสน อนุชาขมวดคิ้ว ผมชื่ออนุชาครับคุณคงสับสน เขาตอบอย่างนุ่มนวล เราจะถึงโรงพยาบาลแล้วอดทนไว้นะครับ แต่หญิงสาวยังคงจ้องเขาด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบายนายเหมือนเขาเหลือเกิน เธอพึมพำ บทที่ห้า ความจริงที่ซ่อนอยู่ เมื่อถึงโรงพยาบาลอนุชาอุ้มหญิงสาวเข้าไปในห้องฉุกเฉินพยาบาลรีบเข้ามาดูแลเธอถูกนำตัวไปทันทีอนุชาทิ้งข้อมูลติดต่อไว้กับพยาบาล และขับรถออกจากโรงพยาบาลภาพของหญิงสาว และสายตาแปลกประหลาดของเธอยังคงวงเวียนอยู่ในหัวของเขา ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาโทรศัพท์ของเขาดังขึ้นเป็นเบอร์ที่ไม่รู้จักสวัสดีครับอนุสรณ์ใช่ไหม เสียงอ่อนแรงดังมาจากปลายสาย ผมชื่ออนุชาครับผมเป็นคนพาคุณไปโรงพยาบาลเมื่อเช้าเขาตอบความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มก่อตัว อนุสรณ์อย่าล้อฉันเลยฉันรู้ว่าเป็นนายเสียงของเธอสั่นเครือ นายคือสามีของฉัน อนุชารู้สึกหนาวเย็นไปทั้งตัวคุณผมไม่ใช่อนุสรณ์ผมชื่ออนุชาผมไม่เคยเจอคุณมาก่อน แต่หน้าเหมือนเขาทุกอย่างเธอยืนยันและนายใจดี เหมือนที่เขาจะทำ ผมชื่ออนุชาเขาย้ำผมขอโทษแต่ผมไม่ใช่สามีของคุณ แต่นายคือพ่อของลูกชายฉันเธอพูดต่อน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเจ็บปวด อนุชารู้สึกเหมือนโลกหมุนคว้างนี่ไม่ใช่แค่การเข้าใจผิดธรรมดาเขาต้องหาคำตอบเขาตัดสาย และโทรกลับไปที่โรงพยาบาลขอพูดกับหญิงสาวที่ชื่อจารวีอีกครั้ง เมื่อเขาไปถึงโรงพยาบาลจารวีกำลังนอนอยู่บนเตียงลูกชายตัวน้อยของเธอนอนหลับอยู่ในเปลข้างๆเธอมองเขาด้วยสายตาเดิมเต็มไปด้วยความหวังและความโศกเศร้าอนุสรณ์เธอเอื้อมมือมาสัมผัสเขาผมชื่ออนุชาครับเขากล่าวอย่างระมัดระวังผมรู้ว่าคุณคิดว่าผมเป็นสามีของคุณแต่ผมไม่ใช่ช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น จารวีสูดหายใจลึกดวงตาเปื้อนน้ำตาอนุสรณ์คือสามีของฉัน เธอเริ่มเล่าเขาเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เขาเก่งใจดี และรักฉันมากเขากำลังทำโปรเจกต์ใหญ่ แต่หุ้นส่วนของเขา สุรชัย เริ่มอิจฉาเขาต้องการควบคุมทุกอย่าง น้ำเสียงของเธอสั่นเครือ เมื่อเล่าต่อพวกเขาทะเลาะกันหนักสุรชัยข่มขู่เขาแล้ววันหนึ่ง เกิดอุบัติเหตุรถของอนุสรณ์เสียหลัก ตำรวจบอกว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่ฉันรู้ว่าไม่ใช่สุรชัยต้องมีส่วน อนุชารู้สึกหนาวเย็นนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการหน้าเหมือนกันนี่คือโศกนาฏกรรม เขาจับมือจารวี เพื่อปลอบเธอผมเสียใจด้วยจริงๆ เขากล่าว แต่ผมไม่ใช่อนุสรณ์ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร จารวีมองเขาน้ำตาไหลลงแก้มนายเหมือนเขาเหลือเกิน เหมือนเขากลับมา บทที่หก ความลับของอดีต จารวีเอื้อมมือไปหยิบกล่องเล็กๆจากโต๊ะข้างเตียงภายในมีของใช้ส่วนตัว และรูปถ่ายเก่าเธอยื่นรูปนั้นให้อนุชาในภาพมีเด็กชายสองคนหน้าตาเหมือนกันยิ้มกว้างหนึ่งในนั้นคืออนุชา แต่เด็กชายอีกคนคือใคร นี่คือฉันอนุชาพูดด้วยความสับสนแต่อีกคน นั่นคืออนุสรณ์จารวีตอบพี่ชายฝาแฝดของนาย อนุชารู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่าฝาแฝด แต่ผมไม่เคยมีพี่น้องเขารู้ว่าเขาเป็นเด็กกำพร้าถูกอุปการะตั้งแต่ยังเล็กแต่ไม่มีใครเคยบอกเขาว่าเขามีฝาแฝด อนุสรณ์รู้ว่านายมีตัวตน จารวีเล่าต่อเขาค้นหานายมาหลายปี แต่ไม่เคยเจอเมื่อเขาเสียชีวิตฉันคิดว่าความหวังนั้นตายไปกับเขาแต่เมื่อเห็นนาย ฉันคิดว่าเป็นปาฏิหาริย์ อนุชารู้สึกสับสนและเจ็บปวดเขามีพี่ชายที่เขาไม่เคยรู้จัก และตอนนี้พี่ชายคนนั้นจากไปแล้วทำไมไม่มีใครบอกผม เขาถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธและเสียใจ จารวีมองลงที่รูปถ่ายนิ้วของเธอลูบใบหน้าของอนุสรณ์เมื่อเขาตายฉันเสียใจมากเกินกว่าจะคิดถึงเรื่องอื่นเมื่อเห็นนายฉันคิดว่าเขากลับมาแล้วทันใดนั้นประตูห้องพยาบาลถูกผลักเปิดอย่างแรงสุรชัยหุ้นส่วนของอนุสรณ์เดินเข้ามาด้วยสีหน้าบูดบึ้งแก เขาตะโกนชี้หน้าอนุชาด้วยความโกรธแกยังมีชีวิตอยู่ได้ยังไง ฉันเห็นแกตายในอุบัติเหตุนั้น อนุชาถอยหลังด้วยความตกใจคุณเป็นใคร เขาถาม สุรชัยจารวีร้องออกมาเขาไม่ใช่อนุสรณ์เขาคืออนุชาฝาแฝดของอนุสรณ์ สุรชัยงักฝาแฝด เขาพึมพำด้วยความไม่เชื่อ อนุชาควักโทรศัพท์ออกมาและแอบกดบันทึกเสียงคุณทำอะไรกับอนุสรณ์เขาถามด้วยน้ำเสียงหนักแน่น สุรชัยมองไปรอบๆราวกับกำลังหาทางหนีฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจฆ่าเขา เขาพูดด้วยน้ำเสียงสั่น มันเป็นอุบัติเหตุ ฉันแค่ตัดสายเบรก เพื่อขู่เขาฉันไม่ได้คิดว่าเขาจะตาย อนุชาหยุดบันทึก และโทรแจ้งตำรวจภายในไม่กี่นาทีตำรวจมาถึง และควบคุมตัวสุรชัยไปจารวีมองเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความตกตะลึงน้ำตาไหลลงแก้ม จบแล้วอนุชากล่าวกับเธอคุณและลูกปลอดภัยแล้ว บทที่เจ็ดครอบครัวที่ไม่คาดฝัน หลังจากเหตุการณ์นั้นอนุชาตัดสินใจอยู่ใกล้จารวีและลูกชายของเธอ บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของอนุสรณ์กำลังเผชิญวิกฤตหลังจากการจากไปของเขา และการจับกุมของสุรชัยจารวีที่ต้องดูแลลูกน้อยไม่สามารถจัดการได้เพียงลำพังอนุชาเสนอตัวช่วยเขาใช้ทักษะการบริหารและความรู้จากงานก่อสร้างเพื่อช่วยฟื้นฟูบริษัท การทำงานร่วมกันทำให้อนุชาและจานวีกลายเป็นเหมือนครอบครัวเขากลายเป็นลุงอนุชาให้กับลูกชายของจานวีเด็กชายที่เขาเคยช่วยพามาเกิดที่โรงพยาบาลพวกเขาแบ่งปันความเศร้าความหวัง และความฝันอนุชาค้นพบจุดมุ่งหมายใหม่ในชีวิตขณะที่จารวีพบความเข้มแข็งในการก้าวต่อไป หนึ่งปีต่อมาพวกเขาตัดสินใจฉลองวันสงกรานต์ด้วยกันที่บ้านของป้าสมศรีบ้านของป้าสมศรีอบอุ่นไปด้วยกลิ่นของข้าวเหนียวมะม่วง และเสียงเด็กๆเล่นน้ำกันหน้าบ้านอนุชาจารวี และลูกชายของเธอนั่งด้วยกันบนระเบียงพูดคุยและหัวเราะ เพื่อการเริ่มต้นใหม่อนุชายกแก้วน้ำส้มคั้นสายตาของเขาสบกับจารวี เพื่อการเริ่มต้นใหม่เธอตอบพร้อมรอยยิ้ม บทที่แปดการจากลาและความหวัง เมื่อเวลาผ่านไปอนุชาตัดสินใจออกเดินทางอีกครั้งเขาอยากเห็นโลกกว้าง และค้นหาความหมายของชีวิตต่อไปก่อนจากไปเขายื่นกล่องเล็กๆให้จารวีนี่สำหรับคุณเขากล่าวเป็นสัญลักษณ์ของความหวังว่าหลังจากพายุมันจะมีแสงสว่างเสมอ จารวีเปิดกล่องพบสร้อยคอทองคำฝังพลอยมรกตสร้อยที่เขาเคยซื้อให้จันเจ้าน้ำตาไหลลงแก้มของเธอขอบคุณเธอกล่าวสำหรับทุกอย่าง แม้พวกเขาจะแยกจากกันแต่ความผูกพันที่เกิดขึ้นในฤดูร้อนนั้นยังคงอยู่อนุชาจะเป็นลุงของลูกชายจารวีเสมอ และพวกเขาจะอยู่ในเรื่องราวของกันและกันตลอดไป ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวของอนุชา และจารวีในขุมทรัพย์แห่งชีวิตถ้าคุณชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิกช่องของเรา แชร์ความรู้สึกของคุณในคอมเมนต์ด้วยคำเดียว และอย่าลืมเช็ควิดีโออื่นๆบนหน้าจอของคุณแล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวหน้า สวัสดีครับ